สวัสดีครับผม พบกับผมทีจากช่อง Teriken 3 Brothers นะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นรถถังซู100นะครับผมจากที่เราเล่นตัวซู85ไปเมื่อคลิปที่แล้ว เป็นไงบ้างครับผม ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะ ถ้าไปดูย้อนหลังกัน วันนี้เราจะมาเล่นตัวอัปเกรดกัน จากปืน85เป็นปืน100 กระสุนที่เราใช้จะเป็นตัวนี่เลย กระสุนท็อป BRC12D นะครับผมเจาะเกราะได้อยู่ที่ระยะ 10 เมตร 239 ถ้าระยะ 2,000 เมตรขึ้นไป หรือ 2,000 เนาะจะเจาะอยู่ประมาณ 170 ถือว่าเป็นกระสุนที่ดีเลย ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งปืน100อ่ะของตัว T44 อ่ะเอาง่ายๆเลย ความเร็วกระสุนที่ 887 นะครับผมตัวนี้ผมจะมาเล่นให้แบบดูคร่าวๆเองนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว step ของคน step เราก็จะคนละอย่างกันเนาะผมอาจจะถนัดในแบบนี้ก็ได้ แต่ก็ดูให้เป็นวิทยาทานก็แล้วกันเนาะเอาละ gameplay จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยเล็งแบบสุดยาบเลย โอเค ประมาณนี้ หยุดมันไม่ได้ เอ๊ะโอ้ยมันต้องตายอ่ะ แต่เกมทำไม่ให้ตายเนาะไทเกอร์เนาะ กูยิงไทเกอร์เสือกตายแปลกจริงๆกับมึงเรียบร้อยหม้อหุงข้าวไปไหนเพ่อุ้ยผมขอโทษผมขอโทษไว้เสียใจนะไม่เหลือซากอ่ะไม่เหลือซาก
Hello, motherfucker.
รถบางเองงานเกิด
อีกคันมาอีกคันมา ชอบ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  โอ้หูมาโอ้โหมึงมาแบบเอเจียดีเลย โอ้โหอ่านแล้วก็ตาย
15,000
อุ้ย เอากระสุนหายทำไม เฮ้ยกระสุนหายเอ้ว ไม่เอาไม่เอาไม่ได้อย่างนี้ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี โอ้ย อะไรไม่เคยเห็นยาพิฆาตเหรอ โอ้ยตีศพ
เนี่ย พี่ทีเหลือนิดเดียวแล้วนี่
ตีศพ
เหลือเท่าไหร่อ่ะ ไอ้คำว่านิดเดียวเนี่ย
ประมาณ 11,000
11,000
โอ้โห โอ้ย
อีกประมาณ
ขึ้น
เท่าไหร่วะสิ้นเดือนน่าจะสิ้นเดือนปะ
เลยไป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 
มันได้เหรียญเขียวทุกๆ3 วัน
โอ้ไม่เพื่อน เพื่อนโดนเออรี่พวกเดียวกันพวกโต
ไม่แน่ใจมันสิ้นเดือนไม่ก็ต้นเดือนหน้าได้
เฮ้ยยิงปืนมาแตกแล้ว มาทำได้แค่นี้เอง
มีทางเลือกหนึ่ง กระสุนใหม่ก็มากับมึงเพิ่มมึงสองกูให้มึงสองข้อเนี่ยสักอ้ย่างหนึ่งอะ
เรียบร อยหนึ่งคัน
เอาสักอย่างใช่ไหมหรือไม่ก็ให้ทั้งสองอย่างมา ไอ้เหี้ยแม่งวิ่งแนวหน้ากว่ากูอีกไอ้เหี้ย
<laughs> รู้
ไอ้เหี้ยตามแทบไม่ทันขนาดวิ่งช้านั่นนะ
<laughs> มึงไม่เกี่ยวหรอกว่ารถอะไรอะแต่ถ้าเกิดใจถึงก็ยัดแม่งให้หมดอะ
มันอยู่ ที่คนจับพวงมาลัยต่างหากแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งตามมาช่วยแทบไม่ทันนะ
โอ้ยปืนกูแตก
กูอยู่ที่หนึ่งแต่ตายไปแล้ว ชานเจอร์สอง สองเอเจ็ดอยู่ตรงกลางเนี้ยเออใช่ที่ไหน
ตั้งปืนเร็วตั้งปืนโอ้ยตั้งปืนไม่ทัน
ไอ้เหี้ยยุงเลเวลต่ำสัตว์ คนขยับและไม่หนี
ยิงเครื่องมันแหกก่อน เยี่ยมกดตุยไปซะ อุ้ยเลยไปนิดนึงผมนิดนึง โอ้เกือบได้เนี่ยโอ้ย สวัสดีครับไทเกอร์ มึงไม่เห็นกูจริงเหรอกูอยู่หน้ามึงนี่เลยนะ อ่ะ อันนี้ก็ตาทัวอีกคัน นี่พวกมึงไม่ดูจุดที่เพื่อนพวกมึงโดนยิงเลยใช่ไหม
โอ้ไปนู่นแทนเหรอ นึกว่าจะวิ่งมาฝั่งนี้
ไม่แปลกใจเยอรมันที่กูเห็นเล่นเกมมีแต่เยอรมันเฮียกันทุกคน
โอ้โหไม่เอาสุดว่ะ ฉีกแนวเอาสุดเลย มาเจอกูหน่อยละ บังอาจมาก
เอ้าเพิ่งเกิดใหม่เหรอ
ถึงกูไปอังกฤษแต่กูจะล่ามึง
โอเค
ฟังคำกูไว้ ถึงรถกูจะช้าแค่ไหนกูจะล่ามึงให้ได้
จะตามหาแก จะฆ่านาย
ความชิบหายคืออะไรรู้ป่ะพี่
อะไร
ความชิบหายคือที่ผมเล่นรถอังกฤษแล้วนี่คนบอกจะตามล่าไอ้เหี้ยสุดขอบฟ้าตายแน่ไอ้เหี้ย
ชั่วฟ้าดินสลายแน่นอน
ไอ้บามตามมึง อังกฤษตามไอ้บาม <laughs>
ไอ้เหี้ย
แทนเจอตามไอ้บามใช่แล้วนั่นคือสิ่งที่ผมทำ
เอ้ายังอมตะไม่หายอีกเหรอ
เก็บมุมไม่ดีมึงแตกอ่ะ
เอ้าปะโถเอ้ยแค่ไม่กี่เสี้ยววิเองอะ
ของโดยสาร
โอ้ เสียดายอ่ะ อีก 1,000 point อ่ะจะได้นูกอ่ะเกมจบก่อน
กูหน่อยเพื่อนมามามาเดี๋ยวไปเกิดใหม่เดี๋ยวไปเกิดใหม่
เอ้าอมตะอีก เอื้อ ช่างแม่ง เฮ้ยมันเอาอ๋อมันใช่กิจกรรม ไอ Atomic Heart